I'm mad.
Who the fuck are you?
Me?
เปิดมานะคะด้วยฉากสุดชิคสุดชิลเลยก็ว่าได้นะคะ ดูแล้วเนี่ยต้องอมยิ้มตามเลยค่ะสำหรับหนังเรื่อง Nobody นะคะ คนธรรมดานรกเรียกพี่ค่ะ คิดว่าทุกคนเนี่ยคงได้ดูไปแล้วนะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ แต่วันนี้เรามีข่าวอัปเดตนะคะสำหรับภาค 2 ของเขานะคะ ภาพยนตร์ Nobody นะคะ ถือว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่เล่าเรื่องราวของคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่สถานการณ์เนี่ยพลิกผันค่ะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนอันตรายนะคะ โหดระดับพระกาฬค่ะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยได้พิสูจน์แล้วนะคะว่า BOB ODENKIRK ค่ะ เหมาะแล้วนะคะที่จะเป็นนักแสดงแอคชั่นนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ได้ประจักษ์ถึงสายตาแล้วนะคะ ถึงความเดือดสุดมันแรงกว่านรกกันมาแล้วค่ะ ภาค 2 นะคะ ลุงเนี่ยเขาจะกลับมาบู๊ไหมนะ อัปเดตข่าวสารความคืบหน้านะคะ ลุ้นภาคต่อของหนังเรื่องนี้กันค่ะ Connie Nielsen นะคะ เขารับบทเป็นเบคก้าค่ะ ภรรยาของฮัทเมนเซลในเรื่อง Nobody เมื่อปี 2021 นะคะเขาให้สัมภาษณ์กับ screenrant ค่ะว่าเราเนี่ยจะได้ดูหนัง Nobody 2 นะคะ ภาค 2 เนี่ยกันอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งในระหว่างที่เผยข้อมูลนี้นะคะ Nielsen เนี่ยเขาก็กล่าวว่าค่ะ เขาเนี่ยแทบรอคอยการกลับมาร่วมงานครั้งนี้ไม่ไหวเลยนะคะ และเขาก็ยังยกย่อง BOB ODENKIRK ค่ะ นักแสดงร่วมของเขานะคะ เขากล่าวค่ะว่าใครจะไม่รักบ๊อบได้ล่ะ เขาเนี่ยทั้งเท่ทั้งเฮฮาและก็อ่อนหวาน เขามีพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันเนี่ยชื่นชอบเขานะ ผู้ชายคนนี้ยอดเยี่ยมมาก และยิ่งไปกว่านั้นการที่ฉันเนี่ยได้กลับสู่ครอบครัวนี้อีกครั้ง ฉันเนี่ยเป็นคนรักครอบครัว และฉันก็ชอบที่จะถ่ายทอดความตึงเครียดนะคะ ภายในครอบครัวนี้ออกมา มันเป็นความตึงเครียดที่เกิดโดยธรรมชาติ แล้วมันก็มีความอ่อนหวานที่หลอมรวมอยู่ในความรักที่เชื่อมโยงคนในครอบครัวไว้ด้วยกัน นี่เป็นครอบครัวที่ยอดเยี่ยม และมันก็เป็นเรื่องราวที่สุดยอด ซึ่งฉันเนี่ยรอคอยที่จะกลับมาอย่างแน่นอน ภาพยนตร์ Nobody 2021 ค่ะ กำกับการแสดงนะคะ โดย Ilya Naishuller ค่ะ เขียนบทภาพยนตร์โดย DEREK KOLSTAD นะคะ มือเขียนบทจาก John Wick นั่นเองนะคะ รับบทนำโดย BOB ODENKIRK ค่ะ นักแสดงดังจาก Better Call Saul นะคะ เขามาในบทฮัทเมนเซลค่ะ ชายหนุ่มมารยาทงามนะคะ และก็อ่อนโยนด้วยค่ะ เขาเป็นทั้งพ่อและสามีนะคะ ที่มีคนดูถูกและก็เหยียดหยามค่ะ และเขาก็แบกรับความขุ่นเคืองไว้ค่ะ แล้วก็ไม่เคยตอบโต้กลับไปค่ะ ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ แต่แล้วค่ะคืนหนึ่งนะคะ ก็มี2หัวขโมยค่ะบุกเข้ามาในบ้านของเขาย่านชานเมืองของฮัทนะคะ แม้เขาเนี่ยจะไม่พยายามต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองและก็ครอบครัวนะคะ แต่เหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ยก็ได้ปลุกบางสิ่งบางอย่างในตัวฮัทขึ้นมาค่ะ มันเป็นความโกรธแค้นค่ะที่คุกรุ่นยาวนานนะคะ ขับเคลื่อนเขาเนี่ยไปบนเส้นทางสายโหดอีกครั้งค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดเผยความลับอันดำมืดและก็ทักษะในการฆ่าของเขานะคะ ในระหว่างที่รอความคืบหน้าของ Nobody ภาค 2 กันอยู่นี้นะคะ DEREK KOLSTAD ค่ะ เขาได้กลับมาเขียนบทภาคต่อด้วยนะคะ และเขาก็ได้เผยอะไรออกมานิดหน่อยค่ะ เกี่ยวกับการเขียนถึงฉากเปิดเรื่องในภาคต่อนี้นะคะ หนังภาคแรกค่ะ จบด้วยฉากที่ฮัทรับโทรศัพท์นะคะ ซึ่งเผยเป็นในว่าเขาอาจจะเจอกับความวุ่นวายอีกครั้งค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ เราก็ต่างยังไม่รู้ว่าโคสตาร์เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องราวในภาค 2 ให้ต่อเนื่องจากฉากนี้เลยหรือไม่นะคะ จำฉากแรกของหนังได้ไหมครับ นั่นเป็นสิ่งแรกเลยนะที่ผมเนี่ยนำไปเสนอกับบ๊อบในระหว่างการประชุม เพราะว่าคืนก่อนหน้านั้นเนี่ยผมฝันถึงฉากนั้นครับ ผมได้เล่าให้โซเนียภรรยาของผมฟังก่อนจะไปประชุม เธอบอกว่าผมต้องลองเอาไปเสนอดู ผมเลยลองเสนอบ๊อบดูแล้ว เขาตอบกลับมาว่านี่นายเมายาใช่ไหม เพราะงั้นในภาคที่2เนี่ยผมเลยมีฉากเปิดตัวอยู่ในใจแล้ว และเราเนี่ยก็แอบหัวเราะกัน เพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นตามนั้น ผมเองก็อยากจะเริ่มต้นแบบนั้นด้วยครับ จากพารากราฟนี้นะคะ มีศัพท์น่าสนใจค่ะ จากประโยค you are fucking high นะคะ high นะคะ มันไม่ได้แปลว่าสูงค่ะ ที่หมายถึงส่วนสูงนะคะ แต่จะสูงในแง่ของอารมณ์และก็สติค่ะ แบบว่ามีความสุขจนตัวลอยนะคะ เมายาจนตัวลอยอะไรแบบนั้นนะคะ อาการ high ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งกรณีที่เกิดจากการเสพยานะคะ และก็การมีเซ็กด้วยนะคะ ซึ่งคำว่า high ในประโยคแวดล้อมที่เอามาเล่าในที่นี้นะคะ ก็จะแปลได้ว่าเมายาค่ะ เป็นการพูดหยอกล้อกันนะคะ ของเพื่อนร่วมงานระหว่างบ๊อบกับโคสตาร์นั่นเองค่ะ รายชื่อนักแสดงในเรื่องนะคะ อาทิอเล็กซี่ ไซเรยาคอฟค่ะ อาซานะคะ มาร์โก ไอรอนไซค่ะ คริสโตเฟอร์ ลอยนะคะ ร่วมนักแสดงนำอย่างนิลสันและโอเดนเคิร์กค่ะ หนังได้รับเสียงตอบรับที่ทางบวกนะคะ ทั้งจากผู้ชมและก็นักวิจารณ์ค่ะ โดยเฉพาะคำชื่นชมในการแสดงแอคชั่นของโอเดนเคิร์กนะคะ และก็น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญค่ะ ที่หนังเนี่ยได้อนุมัติให้มีภาคต่อนะคะ หนังค่ะทำรายได้ทั่วโลกไปนะคะ 57 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ จากทุนสร้างเพียงแค่ 16 ล้านเหรียญนะคะ เรื่องนี้นะคะแอดมินชอบนะคะ ดูครั้งแรกเนี่ยถือว่าเป็นหนังที่สุดชิคสุดชิลในความคิดของแอดมินค่ะ เพลงซาวด์แทร็กประกอบเนี่ยก็เพราะนะคะ บางครั้งคนที่ไม่อยู่ในสายตาเนี่ยก็กลายเป็นคนที่อันตรายที่สุดได้นะคะ เราอย่าประเมินคนธรรมดาต่ำไปค่ะ Nobody 2นะคะ คนธรรมดานรกเรียกพี่2เนี่ยจะวินาศสันตโรแค่ไหนนะคะ ต้องรอติดตามข่าวสารคิววันเข้าฉายกันต่อไปนะคะ